สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Hilux Vigo 2.5 ตัว G ปี 2008 ค่ะ รถสวยพร้อมใช้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมหน้าหลังได้บางเดิมเลยค่ะน็อตสวยเดิมจากโรงงานไม่มีขยับเลยนะคะ สีสวยค่ะ มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยตามการใช้งาน รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคันค่ะ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนเลย ภาษีปี 66 รถขับไปแล้วกว่า 185,000 กว่ากิโลเมตร ระบบเกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล common rail 2,500 ซีซีเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ เครื่องยนต์ดีไม่ไอไม่พ่นพร้อมลุยทางไกลได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน คานหน้าเดิมสวยแผ่นเพจสมบูรณ์ รถซุ้มซอกตะเข็บด้านข้างไม่มีขยับ ฝากระโปรงสวย น็อตยึดฝากระโปรงแน่นเดิมเลยค่ะ ช่วงล่างดีแชสซีสวยไม่ผุไม่ดาม เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีเสียงดัง ล้อแม็กขอบทองสวยๆ ยางดีดอกเต็มทั้ง 4 เส้นนะคะ ใช้ได้อีกนานเลย กระบะไลเนอร์ลอนกระบะสวยไม่ผุไม่สนิมท้ายเดิมๆเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ใช้งานได้ครบไม่มีชำรุดหรือแตกหัก แอร์เย็นนะคะ เพลงเพราะๆกันเลย พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ เบาะผ้ากำมะหยี่คู่หน้าสวยสะอาดเรียบร้อย เบาะแคปเป็นเบาะหนังสภาพดีไม่มีฉีกขาด รถสวยพร้อมใช้ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน มาส่งต่อกันในราคา ขายตัดสดนะคะ 175,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับรถปี 2008 ราคานี้ถือว่าคุ้มเลยค่ะ กับสภาพรถสมบูรณ์ขนาดนี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาดูรถก่อนแล้วมาทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้ รถอยู่สมุทรปราการค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 061-447-9554 ค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยเจรจาต่อรองกันได้นะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ